พุทธการเพิ่นก้าวสี่นั่นบอกเราเฮาเจ้าพุทธถือเป็นของบริสุทธิ์เหตุประเพณีบ้านเนี่ยมาบัดนี้เจ้าว่าหลานกันสิ่งของไขตานในนาทีเยาวะมัง พุทธสนีแม่เนื้อของตอนสถิตเนา ของปางสวรรค์สันฟ้านำเจ้าพี่พระอินทร์ เนี่ยปัญจบุมพระนิมิตตังคือความตายสิ้นสิ้นได้ลงสู่เมืองมนุษย์ด้วยว่าบัวพามาลังได้เหี่ยว รวยลวงสีและสวงสีมองเศร้านั้นกลายเป็นของเก่าผ้าผู้สาของน้องยาวพุทธนีน้องแก้วก็เลยเศร้าว่าเก่า มัว เนี่ยพรานเสนโทอันคุณมัวไหลออกจากพระกัจจานดอกเพียง เนี่ยแทนศิลาท้องทิพย์กลางเกิดแข็งเลยกันด่างด้วยเหตุมีแนวอ่างนวลนางจึงตันตอนพี่นาง ตั้งแต่งเก่ง ดินเกยังได้ย่อดินก่อยังได้ปั้นละน้ำกันบ่ได้ขาดทั้งตักบาตรได้หยาดน้ำนั้นบังสร้างดอกความบุญเนี่ยกุศลเฮายังได้สร้างกฐินทานยังได้ แต่งพี่นางเอ้ยเป็นผัวหักเมียแพงตั้งแต่ปังก่อนกินสั่งห้ามให้นั้นห่างกันเนี่ย อาสจันใจดี อาสจันใจดี เวน แต่สากรนอนกะนอนบ่ได้คิงกะด่างนั่นเครื่องแข็ง อันว่าผ้าที่พร้อมดอกไม้เหี่ยวบ่มีหอมดอกกะยอมบ่มีบานได้มนมองสูญเศร้า อันว่าเทวีเงาโพนสันดีเอ้ยนั่นทรงโศกโลกสวรรค์บ่เที่ยงมันสิหันโค้งเข้าสู่ดินเนี่ยก่อนพระนางสิ้นสิ้นชีวาชีมตั้งใส นางจงทูลไข่ขอนอ่อนมโนโสวะ มาจุกำน้ำเขาถึงข้าวเขาข้าวเราต้องวางร่างทิมเป่ากราบทูลบาติราชเจ้านั้นสามครั้งนังประนม นาพี่นางเอ้ย ถ้าหากน้องบ่มม ชีวาชีพมาสั่งหอน ขอพระองค์ประทานพรอันแก่นางผู้วอนตัน สีประการพระพรแก้วพระพรใช้น้องขอพี่ขอหนึ่งนั่นยามไปเกิดในโลกีมนุษย์โลกโจกฟานปลาน้องให้เลี้ยมบัง ขวางให้นางได้อยู่ยังนั่งแทนบัลลังก์ทองปกครองคนทั้งเมืองให้เรื่องลือไก่ไก่ ราชินีนางไทยนั้นวังในได้อยู่ขอสองผู้ขาดโค้งนั่นคือเขียวไงโกงงาม จันทวะดุดดังดามพระจันทร์หงในวันเพ็ญอย่าได้เขียนเอาเองดังคนสมัยนี้ นะปานธนุสอนเสียขวางนายพานโดยดังอาสยาความหวังของพระนางอยากได้ประทานให้แม่นดังหมาย ขอสามนั้นจากคู่เนตรเบื้องซ้ายตลอดไฟเจ้าทั้งคู่ อย่าได้มัวมุมฟังซ่อนกลางจากกำวางในดำไม่ดำปีนั้นสีนินดวงยอดวางกาวป้อนกระดังดำไม่งามโกมผู้บ่าว ม นาให้เบาพอห้างเบาพอไม้เบาสำเล็กเบาสำน้อยบัญญังเอียดได้ลองโอโท โตเมตตาวัน พอสีนั้นคอยน้ำนุ่งข้านกระดังเน่าอยู่ตึงเพียนโพธสันดีคือน้ำเข้าประสงค์เอาเอินควางโพธสันดีซื้อนี่แปลว่าน้ำที่ถูกต้องอย่าลืมนองผู้ห่างไกล ดินน้ำ ควางหานั้นย้ำเมื่อผู้ข้าได้ลูกคนใหญ่เป็นชายหมายว่ามีสมภารผ่านเมืองบัดแห่งการเจ้าโลกาได้มาพึ่งบารมีเจ้าลูกเมียงโทษสะพินลักหญิงทำกระสันกัดเข่งให้เลือเป่งวาสาไก่ นาควางหกนั้นยามเมื่อผู้ข้าได้นั้นทรงข้าประคันทอนอย่าได้นุ่นเตือนตวงนั้นดังจนนั้นเจ้าบ้าน เอื้องขวาให้กายานองพลสันดีนั้นคือ เก่า อย่าได้หนักน่วงทองนั่นคือเทนั้นดังมัน นะอย่าได้หยุนยันแท่เหมือนคนเจ้าพายลมก่อให้กลมกลมเกียงครึ่งข้าปาถานา นาข้อเจ็ดนั้นขอให้ท่านสองเต้าคือดังจุ่มท้องให้เป็นใสห้องงองตั้งตุ่มบะตั้งเต้า เนี่ยอันวานุ่มควางคานผลสันดีไงสันเก้าลูกที่ดุงเดือดเทินอย่ามีใดว่าย้อนยัน ความแปดนั้นคอยเกสางขามผมปอดดำสวยงามสลวยมวยร้อนอ่อนละมุนเอาหายยาแดงไปหยิกนาจรามากก็คือเก่างอกมาแซมยาได้เบาเงาเท่าน้ำนั้นเปรียบปุ่น นาขอเก้าเข้าสู่รุ่นไว้แก่จราการกายสังขารจะวิวันดังพระจันทร์อยู่ถึงฟ้าขอสิบนั้นคอยปัญญาขาไงแหลมกลมสมส่วนลูกจะกลสำนวนบรรเทาทุกผู้ถูกโซนขาโปโลกเก้าเบาหวานความดันรู้มาต่อยนั่นในปลอดภัย นะขอให้ผู้ข้าได้ตั้งยุคความสงสารจักรวาลโลกาบนหน้าถูกแรงเศร้า เนติตั้งก็เศร้าไว้พระพรชัยน้องขอพี่โปรดปานี้ไอ้ น้องยามลงห้อง มนุษย์คนนั้นลันเดอที่พระองค์ น้อย นั่นเด้อ